เราจะทำคลอดยังไง เราจะเลี้ยงยังไงให้มันรอดให้มันโต
พี่มาดูบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ผมบอก
ไม่คิดว่าจะเลี้ยงแบบรอดได้เยอะไง
วันนี้มาเยี่ยม เจ้าของฟาร์ม ปูนาแก่งคอยพี่นีพี่ห้วย ไปเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มา ไม่ใช่ไปเอาสิ ไปเอามาส่ง
มาส่ง
เมื่อวันเมื่อเดือนมิถุนายนนะครับ ตอนนี้ขยายลูกเพียบแล้วมาดูครับดูได้เลย นี่ถ่ายถ่ายผู้เลี้ยงด้วย ต้องต้องต้องผู้เลี้ยงจริงๆ ได้ได้ได้ลูกปูกี่คอกแล้วครับ
ประมาณหกค่ะ
หกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์จากสี่สิบคู่
ใช่
มาถึงก็ท้องเลย
ใช่ค่ะ อาจจะท้องมาจากที่ฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ ท้องมาจากที่ฟาร์มแล้วด้วยส่วนหนึ่ง ทีนี้ก็นี่ก็คือบ่อตรงนี้ก็คือเนี่ยเป็นบ่ออนุบาลหมดเลยกำลังเปลี่ยนน้ำกันพอดีมาไม่ได้ไม่ได้นัดหมายกันก่อนนี่ไม่ได้เตรียมกันนะครับนี่ลูกปูเยอะแยะครับบ่อเล็กๆทั้งหมดเลี้ยงยากไหมพี่ การดูแลเบื้องต้นยากไหมยุ่งยากไหม
ไม่ยุ่งยากนะคะ
ไม่ยุ่งยากเลย
ก็คือเราหาพืชธรรมชาติมาให้เขากิน แล้วก็เหมือนแบบปูเริ่มท้องอะไรเงี้ย เราก็แยกออก
ใช้วิธีสังเกต
แยกออกพอ ใช่ค่ะ เราสังเกต แล้วก็เราก็แยกบ่อให้เขาให้เขาอยู่แบบตัวเดียวอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็พอเขาเริ่มคลอดปุ๊บเราก็หาที่หลบให้เขาอยู่
ใช่ใช่ครับก็คือนี่คือมือใหม่เลยแล้วก็
เยอะๆค่ะ
ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าถือว่าโอเคแล้วเนาะถือว่าโอเคผมควรก็มาวันนี้ก็มามาแวะมาเยี่ยมครับมาชมแล้วก็อ่ามาแนะนำการปรับปรับพื้นที่นิดหน่อยการอนุบาลลูกปูยังไงในบ่อเลี้ยงลูกปูเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนิดหน่อยนี่นี่นี่ดูดูดูพี่เขาเนี่ยเอาลูกปูมาให้ดูแล้วนี่
อันนี้ประมาณกี่เดือนนะคะ
เอามาใส่กะละมังดีกว่าไหม
นี่สองเดือนได้ไหม
แต่งเดือนได้ไหม
เนี่ยสองเดือนกว่าๆได้อยู่พี่ เดี๋ยวเอาหนูเอาใส่กะละมังให้ดูดีกว่า
อืม
ได้
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง
นี่โชว์
อืม
เดี๋ยวเอาใส่กะละมัง
นี่ครับผลงานครับ
คือเห็นมันโตเราก็ภูมิใจอะแต่เราอยากอยากหาวิธีแบบทำยังไงให้มันโตกว่านี้อะไร
อ่า
อืม
นี่ไงกระมังอันนี้ นี่นี่นี่ดูลูกปูเขา อันนี้แค่ส่วนหนึ่งอันนี้อะไรประมาณกี่ตัวนะพี่สองร้อยกว่าใช่ไหม
ประมาณสองร้อยกว่าค่ะ
สองร้อยกว่าตัว
แล้วก็
นี่บอกได้เลยว่า
อยู่ในนี้ก็ประมาณสองร้อยกว่า
มือใหม่เลยอันนี้คือแบบ ปูนาแม่ลูกอ่อน คนเลี้ยงก็ลูกอ่อนเหมือนกัน ก็คือไม่เคยไม่ไม่เคยนั่นเลยคือ
<laughs> ไม่เคยเลี้ยงไม่มีประสบการณ์
สั่งมาปุ๊บปูท้อง ปูท้องทำยังไงเอาโทรหากันคุยกันแนะนำกันเบื้องต้นไม่ได้แวะมาดูสักที นี่ครับได้ได้มาประมาณนี้ เมื่อก่อนตอนนี้มานี่ยังไม่มีบ่อนี้เลยนะเนี่ย
ค่ะ ยังไม่มีค่ะ
นี่
มีแค่สองบ่อ
ทำมาเพื่อลูกปูโดยเฉพาะนี่นี่ดูนี่ อันนี้แค่บางส่วนนะครับ นิดเดียว ไม่เคย ไม่เคยเลี้ยงมาก่อน ยังไม่รู้ไปหาผมที่ฟาร์ม แล้วก็ แนะนำกันนัดกันนำมาส่ง ปูท้องออกมาอนุบาลได้ขนาดนี้ถือว่า โอเค โอเคมากๆ
โอเค
นี้เราก็จะปรับกันนิดหน่อย ปรับปรับเปลี่ยนกันนิดหน่อยครับ เรื่องในบ่อเรื่องอะไรอย่างนี้เนาะที่เราแนะนำกันไปเบื้องต้นแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ก็ก็ในระดับหนึ่งถือว่าโอเคแล้วล่ะ ถือว่าโอเคแล้วโอเคมากๆเลย มีอะไรฝาก สมาชิกที่กำลังตัดสินใจ ที่กำลังแบบ จะเลี้ยงดีไหมเลี้ยงแล้ว มันจะโอเคไหมอะไรไง พี่พี่พี่ฝากเลย
ถ้าสนใจนะคะ อยากเลี้ยงปูนา ก็มาศึกษาได้ค่ะ ที่ฟาร์มปูนา
แมน
ขับแมนโคราช แล้วก็
CrabMan Korat
ถ้าสนใจก็ซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไปศึกษาได้ ทดลองก่อน แล้วเกิดสนใจก็ขยายเพิ่มเติม
อืม ใช่ หรือว่าถ้าอยู่ใกล้ๆแก่งคอยสระบุรีมาดูได้ที่ที่ไหนพี่อยู่ตรงไหนบอกเขาได้เลย
ที่ตำบลบ้านป่า อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีค่ะ หรือถ้าว่า จะหาง่ายๆคือหมู่บ้านป่าเกษม
อืม
เป็นบ้านผู้ใหญ่เลย
บ้านผู้ใหญ่บ้านค่ะ
บ้านผู้ใหญ่ มาดูได้เลย ต่อไปนี้ต่อยอดส่งเสริมกันทั้งหมู่บ้านแน่ เพราะว่าบ้านพี่ผู้ใหญ่ไม่มีปัญหา
คือมีมีคนสนใจเหมือนกันเขามาขอดูแต่ว่าเรายังมีแต่ลูกปูอย่างเงี้ย
ใช่ไหม ไม่เป็นไรพี่ คือถ้าเขามาดูพี่แนะนำเขาได้เลย พี่แนะนำได้เลย เท่าที่แบบ เออ เรารู้เรา อันนี้คือประสบการณ์ของพี่ตรงๆเลยนะ คือพี่บอกเขาได้เลย
ใช่ค่ะ
พี่ present ได้เลย ไม่ไม่ต้องไป ไม่ต้องไปกลัวว่าเออเราเพิ่งเลี้ยงเราอะไรเงี้ย คือเท่าที่เราสังเกตมาเรา
บอกเขาได้
บ่อบ่ออ่ะบ่อขนาดนี้ ขนาด
เมตรห้าสิบค่ะ
เมตรห้าสิบก็คือความกว้าง เส้นผ่าศูนย์กลางเมตรห้าสิบ
ค่ะ
วันนั้นเอามาลงสองบ่อใส่ไป บ่อละ
ยี่สิบคู่
ยี่สิบคู่อยู่กันแบบสบายๆ
ค่ะ
ไม่มีปัญหาครับ บ่ออย่างนี้ก็ท้องได้ผสมพันธุ์ได้ เพราะว่าปู ปูแคปแมนนี่บอกได้เลยว่า จับได้ทุกที่ ทีเนี้ยซื้อปูเรา แล้วมาปุ๊บไม่นานก็ท้องได้อนุบาลน่ะสนุกเลย มันไม่ต้องไปรอกันอะไรมากมายเนาะ
จริงค่ะว่ามันท้องมาแบบเราตื่นแบบเห็นแล้วตื่นเต้นว่าเอออันนี้มันท้องแล้วนะอะไรเงี้ยมันแบบมันเริ่มไข่แล้วเราก็สังเกตแบบ
ใช่ไหมตื่นเต้นเลย ใช่
ไข่มันเริ่มเปลี่ยนสีเป็นแบบเข้มๆเงี้ยเราก็แยกออก
ดีครับดีครับดีเลย ปรับเปลี่ยนอีกนิดนึง ปูเล็ก อย่างที่ผมบอกหาอะไรมาใส่ก้อนเล็กๆ
เห็นมันท้องทีแรกก็ไม่รู้จะเลี้ยงยังไงทำยังไงก็โทรปรึกษาตลอด
แนะนำดีเนาะเจ้าของฟาร์มเขาแนะนำดีเนาะ
ค่ะ แนะนำดี
<laughs>
ถ้าใครสนใจ สั่งได้เลยค่ะ
สั่งได้เลยเชิญได้เลย ถ้าใครอยู่ใกล้ๆก็มาดูที่นี่ได้ครับ แก่งคอยใกล้ๆนี่เอง ต่อไปดูเลยครับ ขยายออกไปนู้นเห็นไหมพื้นที่เยอะแยะครับ อันนี้ก็ทำเอง
ค่ะ
เป็นโรงงานอยู่แล้วอู้สบายเลย อืมถ้าอยู่ใกล้ๆผมสั่งไปเลี้ยงไว้ที่บ่อผมนะ
ไหนเอารถใหญ่มานะถ้ามาที่เนี้ยได้เอาของไปด้วย
นะโอเค ถ้ามีอะไรฝากติดตามด้วย CrabMan Korat กับ
ฟาร์มปูนาแก่งคอยค่ะ
ฟาร์มปูนาแก่งคอย นะครับ อันนี้อันนี้คือไม่ใช่ลูกฟาร์มไม่ใช่อะไรคือเป็นลูกค้า แต่เรามามาเยี่ยม มาให้กำลังใจมาดูการเลี้ยงเป็นยังไงบ้างอะไรบ้างก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งเลยดีมากๆ โอเคครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
ดีค่ะ